สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ RueaJeelo ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่เกม เจ็ดบาปกันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมา PVP นะครับตัวละครใหม่ นั่นก็คืออา Frey ของเรานั่นเองนะครับ โอ้โหบอกเลยวันนี้มาในลุคมาเท่นะครับ ดูใส่ชุดแบบจัดเต็มมากนะครับ ก็สำหรับชุดจัดเต็มขนาดนี้นะครับ แน่นอน ulti เนี่ยก็เท่าที่เพื่อนๆเห็นในคลิปเปิด Gacha นะครับ ulti เพียงแค่เลเวลหนึ่งเท่านั้นนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมก็จะมาจัดอา Frey ของเรานะครับ ไปลง PVP ในโหมดชั้นสูงกันครับ ก็เดี๋ยวมาดูว่าอา Frey ของเราเนี่ยจะสามารถใช้งานนะครับได้ดีมากน้อยขนาดไหนนะ ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปดูทีมที่ผมจะใช้วันนี้กันเลยครับ นี่เลยครับสำหรับทีมที่ผมจะมาเล่นในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาเล่นเป็นทีมเผ่าไม่ระบุเพื่อนๆ ตัวละครหลักนะครับแน่นอนก็จะเป็นอา Frey ของเรานะครับ ใส่ support เป็นทามิเอลตัวใหม่นะครับ แล้วก็จะมีน้องชูนะที่มาคู่กับริมูรุนะครับ แล้วก็ support ตำแหน่งที่สี่เนี่ยผมก็เลือกเป็นน้องแรมนะครับที่สามารถบวก stat ให้เผ่าไม่ระบุได้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ๋อ ตัวนี้ผมบอกก่อนนะเผื่อเพื่อนๆไม่รู้นะครับอา Frey ของเราเนี่ยเป็นเผ่าไม่ระบุนะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆนะครับ request มาบอกว่าอยากจะเห็นนะครับอุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวผมเปิดให้ดูหน่อยละกันสำหรับเทพแห่งแสงอาทิตย์ Frey นะครับผมก็ใช้เป็นเซตโจมตีกับ crit damage นะครับส่วนตัวที่สองนะครับน้องชูนะเนี่ยผมก็ใช้เป็นเซตเลือดกับป้องกันนะครับ แล้วก็ตัวที่สามนะครับเจ้ามาริมรูเทมเพสก็ใช้เป็นเซตโจมตีกับ crit damage เหมือนกันครับแล้วก็สุดท้ายนะครับน้องแรมนะครับก็ใช้เป็นเซตเลือดป้องกันนะครับจะเห็นได้ว่าส่วนมากเนี่ยตัวละคร support นะครับผมใช้เป็นเซตเลือดป้องกันทั้งหมดเลยนะ โอเคมาก็ได้พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองทีมนี้กันดีกว่าสำหรับอาหารที่กินนะครับผมก็จะกินเป็นอาหารเพิ่มพลังต่อสู้ไปเลยนะเพราะว่าค่าพลังต่อสู้ทีมเราเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับถ้าไม่ซวยเจอแบบโคตรเทพจริงๆเนี่ยผมว่าเราน่าจะได้เริ่มก่อนนะโอเคเรียบร้อยนะครับ อ๋อแล้วก็อีกนิดนึงนะครับสำหรับ เซต Artifact นะครับที่ผมใช้ตอนนี้เนี่ยผมใช้เป็นเซตลด damage ที่ได้รับเลเวลสามนะครับจะสามารถลด damage ที่ผู้พ้องได้รับจาก skill โจมตีใน PVP เทศกาลประลองชั้นสูงอีก หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคก็ถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลุยเลย สาม สอง หนึ่ง ไปครับ โอ้โหครับทีมแรกที่เรามานะครับจัดเต็มมากนะครับ เฮ้ยอันนี้ใครเนี่ย เอาจริง ไม่คุ้นครับขอดูหน่อย อ๋อ Elizabeth นางฟ้านะครับ <laughs> ชุดนี้ผมไม่คุ้นเลยมีป่าเดวันนะครับแล้วก็มีดัตนะโหนี่มันทีม meta ทีม Fest เลยนะครับมาเดี๋ยวเราลองดูกันเลยดีกว่า ก็ผมว่า อืมผมว่าผมเก็บ Elizabeth ก่อนแล้วกัน ไปครับ แน่นอนเราต้องเปิดด้วยฟื้นฟูไม่ได้นะครับของดีนะ โหดูพลังดาบ <laughs> กระดานโต้คลื่นนะครับ โอเคสวยนะครับได้การ์ดเบลเซบับนะครับของริบูรุมาอีกใบนะ อาเฟของเราก็ถึกพอสมควรนะครับ เพราะว่าเราใส่ทามิเอล support มานะได้ เอช พี คืนมาครับ โอเคสวยนะครับไม่ตายนะ ก็มา โอ้โหป่าด้วยวันมา ulti แล้วนะครับเดี๋ยวผมมา ห้าม heal ก่อนนะครับแล้วก็เออผม stun ไว้ก่อนดีกว่า เอาชัวร์นะครับอันนี้ โอเคไปครับ
おいで。
Confusion เรียบร้อยครับป่านิ่งๆไว้ก่อนนะโหการในมือเราไม่มีห้ามเลือดแล้วนะริบูรุนี่ตอนนี้น่ากลัวมากครับ อันนี้เลือกไม่ถูกเลยเอายังไงดีเราควรเก็บใครก่อน โหมีทั้งป่านะครับแล้วก็ โอ้ เมดิโอดัสนะครับเอาไงดีเนี่ย เออ ผมว่าป่าใช้ใบเดียวน่าจะอยู่นะแล้วก็ริมูรุสองใบแล้วกัน โอเคครับ น่าจะไหวมั้งริมูรุโอเคเรียบร้อยโอ้ โคตรแรงครับสองแสนสอง เมลิโอดัสตายไหม โอ้โห เหลือเหลือครับแบบนี้ เรียบร้อยครับ triple kill นะก็ริมูรุเรานะครับได้ buff ของอาเฟด้วยนะครับโอเคศัตรูยอมเลยครับ
勝負ありだな。
โอเคครับมาก็รอบนี้นะครับเดี๋ยวอันนี้ทีมเดิม <laughs> เจอคนเดิมเลยครับอันนี้ โอ้โหมา ก็ มาครับใช้เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยผมว่าผมอืม Elizabeth น่ากลัวไหมอะตี Elizabeth เหมือนเดิมดีกว่า โอเคเราใช้เซตเดิมไปก่อนนะครับวันนี้ โอเคโอ้โหอาเฟของเราแรงมากนะครับ ก็ขอให้มีตัดฮิวอีกสักใบแล้วกัน โอ้โหรอบนี้ไม่ได้นะครับคือถ้ามีเนี่ยมันจะเล่นสบายมากเพื่อนๆโอเครอบนี้เขาเร่งริมูรุนะครับ แต่ทีมเราโคตรถึกนะอันนี้ โอเคได้อยู่ครับสบายๆ มา ก็เดี๋ยวผมว่าผม เอ่อรวมนะครับแล้วก็ฮิลแล้วก็สตันไว้ก่อนแล้วกัน โอเค เพราะว่า ulti ของน้องชูนะเนี่ยสามารถลดเกรดไม้ตายศัตรูนะครับแบบหมู่ได้นะ โอเคน้องชูนะนะครับอย่าตายพอชูนะ เอออย่าตายถึกเราถึก โอ้โหใส่เซตถึกมาขนาดนี้ครับ สวยงามครับมา บอกเลยว่าหรูเรื่องครับ ก็ ลดเกรดถ้าไม่ตายนะครับสามจุดแล้วก็เดี๋ยวผมโจมตีเลยดีกว่า ริมรูนี่แหละ ตัวปิดเกมของเรานะครับไป
では予定通り。
โอเคสองแสนสี่ ศัตรูก็ต้องไปเก็บกันใหม่ครับเรียบร้อย โอ้เอาจริง one hit kill จริงๆนะริมูรุนะครับโคตรโกงตัวอะไรไม่รู้ครับเรียบร้อยครับ double kill โอเคศัตรูยอมครับ เรียบร้อย ก็มาครับ รอบนี้เนี่ยเรามาเจอเป็นทีมโหริมูรุนะครับพร้อมกับ Elizabeth แล้วก็ดัตนะอันนี้ก็ meta เลยนะครับมา เดี๋ยวเราตัดฮิวเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ ผมโจมตีเน้นริมูรุก่อนแล้วกัน ไปเลยครับ เราได้เปรียบธาตุนะครับอาเฟของเราเนี่ยเป็นสีแดงนะ เท่าไหร่ โอเคแสนหนึ่งครับโคตรแรง เรียบร้อยครับ นี่เลยเพื่อนๆบอกเลยครับอันนี้แหละตัวปราบริมูรุนะ ส่วนเจอป่าเดวันเนี่ยก็ให้ริมูรุนะครับเก็บไปนะ
これはどう？
โอเคเราโดนเอมครับแต่ไม่เป็นไร เอาจริงไอ้เมตตาของ <laughs> ทามิเอลตัวใหม่มันโกงมากเพื่อนดูดิโอ้โหฮิวแบบไม่ตายนะครับ เออใช้น้องชูนะนะครับ แล้วก็ ริมรูโจมตีใครดีผมว่าเก็บดัดไปเลยดีกว่า น่าจะเก็บได้ไหมอ่ะอืม หรือว่าผมตัดฮิวไว้ก่อนดีกว่านะตาหน้าแล้วเราค่อยเก็บแบบชัวร์ๆดีกว่าครับไป
ホリベ。
โหดูฮิวทีก็จะเต็มครับ บอกเลยอันนี้เล่นแบบชัวร์มากนะครับเอาชัวร์นะ ก็ได้การโจมตีมานะครับแน่นๆเลยตาหน้า ก็มาครับ เดี๋ยวผมตัดฮิลนะครับแล้วก็ stun น้อง Elizabeth ไว้ก่อน แล้วก็เออเก็บดัตดีกว่าน่าจะเก็บได้นะผมว่า รีวิวเราโคตรแรงอยู่แล้วครับ โอเค โอ้โห stun ไม่เข้าเลยชูนะ ไม่เป็นไรครับ ตัว support อยู่แล้ว เรียบร้อยครับ ก็มาเพื่อนๆ ปิดเกมครับ เอาจริงสำหรับ Frey นะครับ ของเราในทีมนี้เนี่ย เหมือนเป็นตัวละครแนว support ซะมากกว่านะ แต่เป็น support ที่มี damage ในตัวเหมือนกันนะครับ พูดง่ายๆคือเอามาฆ่าตัวสีเขียวนะ ก็คือริมูรุนั่นเองนะครับ โอเคศัตรูยอมครับ เรียบร้อย ก็มาครับ ตาสุดท้ายนะครับของวันนี้นะ โอเค ทีมที่เรามาเจอนะครับ เจอน้อง ดี เอ็น เอ Face ด้วยนะ ก็อาเฟของเรานะครับ น่าจะเคาน์เตอร์ ดี เอ็น เอ ได้พอสมควรนะ เดี๋ยวมาลองดูกัน มาครับ ตัด heal นะครับ แล้วก็เน้นโจมตีริมูรุไปก่อนเลยแล้วกัน เฮ้ย เก็บได้ไหมฮิตแรก ตายไปที่ โอเค สวยครับ นี่เลยบอกเลย อาเฟเนี่ยเป็นตัวเก็บริมูรุของจริงครับ
面倒かけないでよね。クレイジーラッシュ。
อืม ตอนนี้พี่ดัดน่ากลัวมากนะ ก็ เดี๋ยวผม เอ่อ รวมการ์ดรอก่อนดีกว่าครับตอนนี้ โอเค
オリベ。
ไม่เป็นไรครับ เราฮิวล่วงหน้าไปแล้วนะอันนี้ โอ้โห โดนรถเกต อ้าว เขาเล็งริมูรุฮะ โอ้โห นี่ก็สวยครับ มา เพราะว่าเราสามารถตัดไอ้นี่ได้ครับ เอ่อ เดี๋ยวผมลดเกตไม้ตายนะครับ แล้วก็ จริงๆ เก็บไม้ตายผมว่าเก็บไว้ก่อนได้นะ เดี๋ยวผมฮิวไปก่อนครับ แล้วก็ สตัน กับตัดฮิวไว้ก่อน โอเค
おいで。動かないでくださいね。
โอเค นิ่งๆไว้น้อง ดี เอ็น เอ โอ้โห การให้มือเขามีแต่ ดี เอ็น เอ ด้วยครับ บอกเลยน่าจะรู้เรื่องนะแบบนี้ พอทั้งป่าแล้วก็ดัดเนี่ยไม่สามารถลดเกรดน้องชูนะได้นะครับ อาเฟเราถึกด้วยนะครับ บอกเลย <laughs> มีตัว support เยอะนะครับ เกี่ยวกับถึกนะ ทีมนี้ที่ใช้ มา ก็เดี๋ยวผม ulti น้องชูนะไปก่อนเลยนะครับ แล้วก็จริงๆดิมรู้เนี่ยผมว่าโหดแล้วเพื่อนๆ โอ้โหดู damage บวกมาหมื่นสี่ครับ โคตรเยอะ ก็เดี๋ยวผมใช้ริมูรุนะครับ เก็บนี่ละกัน แล้วก็ นี่ครับอาเฟของเราด้วยนะครับ จะได้ดูพลังนะ
では予定通り。
เท่าไหร่ โอเค สองแสนสี่ครับ เรียบร้อยครับ สองแสนหนึ่ง โอ้โหริมูรุโคตรโกง Swift Slash อาเฟล่ะ การขั้นหนึ่งเหมือนกัน ก็ไม่แย่นะครับ ประมาณแสนหนึ่งนะ damage เฉลี่ยนะครับ ก็มาปิดเกมครับ โหริมูรุเราได้สอง buff นะครับ ตอนนี้ damage บวกไป หมื่นห้าพัน แล้วนะ มา ให้ริมูรุปิดเกม เอ๊ะ เดี๋ยวผมให้เฟย์ปิดเกมดีกว่า เฮ้ย ตายไปเนี่ย ต้องตายดิ พลังกระดาษโต้คลื่น เรียบร้อย
太陽は沈んでもまた昇る。
โอเค โอ้โห ดูครับ ยังหล่อนะ อาเฟ โอเคครับ ก็สำหรับคลิป พี วี พี ในวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับเฟย์ตัวใหม่นี้นะครับ ผมบอกเลยเพื่อนๆ เป็นตัวที่คือแบบเขาเก่งนะ สามารถใช้ได้ทั้งโหมด พี วี อี นะครับ เอาไปลงบอสตัวใหม่นะครับ บอสหมาป่า แล้วก็สามารถเอามาใช้ในโหมด พี วี พี นะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีตัวหนึ่งเลยนะครับ ที่สำคัญ คือต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ย ทีมเผ่าไม่ระบุนะครับ ได้ตัว damage ที่สามารถ support ได้นะครับ ดีๆมาอีกหนึ่งตัวด้วยนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกัน ถ้าเกิดใครชอบนะครับ อย่าลืมกด like Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
シャイニングスター綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道の向こうでまぶたの裏。